สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับงวดประจำวันที่ 25 นะครับเดือน 7 2566 นะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับแอดขอฝากคำเตือนนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่ๆชื่นชอบแนวทางตัวเลขในรอบไหนเนาะตัวเลขในรอบไหนแล้วค่อยตามนะครับผมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมก็อย่างเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆตัวเด่นมาแค่รอบเดียวนะครับนอกนั้นหลุดนะครับเนาะช่วงนี้ก็เดินไม่ค่อยดีเลยนะครับ ลาวสามัคคี VIP ลาว VIP เนาะแต่ว่าลาวสามัคคีเนี่ยก็มาถือว่ามาบ่อยอยู่นะครับ ก็ของเรานะครับลาวสามัคคีผมให้0กับ6ไปนะครับผลที่ออก252กับ02นะครับ02เราไม่มีนะครับใครเอา0ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่02นะครับรอบนี้ลาวสามัคคีผมให้0กับ4ผลที่ออก718กับ37นะครับรอบนี้หลุดไปนะครับ ลาว VIP นะครับให้6กับ0นะครับผลที่ออก589กับ95นะครับ รอบนี้ก็หลุดนะครับพี่ๆเนาะก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ สำหรับแนวทาง ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับในค่ำคืนวันที่25นะครับพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนใหม่อาจจะเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะอาจจะได้แนวทางตัวเด่นจากอาจารย์ท่านอื่นมาหรือว่าชอบแนวทางผมก็ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับเข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับผม วันนี้นะครับลาวสามัคคีนะครับ ของผมนะครับได้1แล้วก็7นะครับ สายรูดผมให้ไปที่เลข7นะครับ10 12นะครับ15 70 72 75 3ตัว170นะครับ170แล้วก็72 12นะครับ ส่วนลาวสามัคคี VIP นะครับ สามัคคี VIP ได้7นะครับแล้วก็3นะครับผม สายรูดให้ไปที่เลข3นะครับ71 75 78 31 35 38นะครับเม็ดเดียว731นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนลาว VIP นะครับลาว VIP ผมได้เลข 8 นะครับ แล้วก็เลข 4 สายรูดให้ไปที่เลข 4 นะครับ 4 5 4 7 4 9 8 4 8 5 8 7 นะครับ เม็ดเดียว 8 4 5 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่สลับแนวทางลาวรอบดึกนะครับลาวสามัคคีลาวสามัคคี VIP แล้วก็ลาว VIP นะครับค่ำคืนนี้ขอให้พี่ๆสมาชิกนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมแนวทางขอให้โชคดีทุกท่านนะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่ไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับสนใจก็ไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็เข้าไปทักทายสอบถามแอดมินได้นะครับสลับบ้านน้ำเต้าทองนะครับสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ